สวัสดีค่ะ วันนี้หนู chinchin จะมาเล่าผู้ที่ขึ้นชื่อว่ารวยเป็นอันดับต้นๆของโลก ลองมาดูกันว่าเขามีแนวความคิดที่ทำไมทำให้เขารวยเป็นอันดับต้นๆของโลกกันค่ะ มีเด็กชายคนหนึ่งในแอฟริกาใต้ ที่ไม่มีเพื่อนและถูกล้อว่าประหลาด เพราะเขาชอบอ่านหนังสือทั้งวัน เด็กคนนั้นคืออีลอน มัสก์ เขาฝันว่าอยากช่วยมนุษยชาติ แต่ชีวิตจริงกลับยากกว่าในหนังสือ เขาถูกเพื่อนทำร้ายจนเข้าโรงพยาบาล และเติบโตมาในบ้านที่ไม่ได้อบอุ่นนัก แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไป คือความฝันใหญ่เกินตัว อายุ สิบเจ็ด เขาตัดสินใจทิ้งทุกอย่าง แล้วบินไปอเมริกา เพราะเชื่อว่า ถ้าอยากเปลี่ยนโลก ต้องไปยังที่ที่สร้างอนาคตของโลก เขาเริ่มต้นธุรกิจแรกจากห้องเล็กๆ นอนบนโซฟาและทำงานทั้งวันทั้งคืน จากซิปทูไปเป็น PayPal เขาได้เงินก้อนใหญ่ครั้งแรก แต่แทนที่จะใช้ชีวิตสบายๆ เขากลับเอาเงินทั้งหมดไปเสี่ยงกับสิ่งที่คนทั้งโลกบอกว่า เป็นไปไม่ได้ เขาบอกว่าอนาคตของมนุษย์ต้องมี รถไฟฟ้า พลังงานสะอาด และมนุษย์ไปดาวอื่น แต่เทสลาเกือบล้มละลาย SpaceX ระเบิดติดกัน สาม ครั้ง เขาเหลือเงินพอช่วยได้แค่บริษัทเดียว แต่เขาเลือกช่วยทั้งสองจนตัวเองเกือบหมดตัว และในความพยายามครั้งที่ สี่ จรวด SpaceX ก็ทะยานขึ้นฟ้าได้สำเร็จ นาซามอบสัญญามูลค่ามหาศาลให้เทสลา กลายเป็นรถไฟฟ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และอีลอน มัสก์ก็ขึ้นเป็นคนรวยที่สุดในโลก ทั้งหมดนี้เกิดจาก สาม แนวคิดของเขา หนึ่ง กล้าทำสิ่งที่คนอื่นบอกว่าเป็นไปไม่ได้ สอง ทำงานหนักแบบหมกมุ่นมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า สาม มองปัญหาของมนุษยชาติเป็นโอกาสสร้างธุรกิจระดับโลก เด็กชายที่เคยไร้เพื่อนคนนั้น เติบโตมาเป็นชายที่อยากพามนุษย์ขึ้นไปอยู่บนดาวอื่น และนี่คือเรื่องราวของอีลอน มัสก์ ผู้ชายที่ล้มไม่เป็น และไม่หยุดฝันแม้ในวันที่มืดที่สุด อย่าลืม subscribe ติดตามเพื่อรับฟังประวัติคนดังคนต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ